พระภิกษุชาวไทยรูปหนึ่ง เดินธุดงค์จาริกไปตามลำพัง ในเขตป่าดงดิบพญาไฟ ซึ่งมีสมญานามว่าป่ามหากาฬ ทั้งนี้เนื่องจากป่าดงพญาไฟ เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์นานาชนิด อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ไข้ป่าก็ชุกชุม ผีป่าก็เกลื่อน ผู้คนในสมัยนั้น ต่างเข็ดขยาดเมื่อจำเป็นจะต้องผ่านป่าดงพญาไฟ ซึ่งบรรดาผู้คนที่จำเป็นต้องผ่านเข้าไปในป่าแห่งนั้น บางคนล้มป่วยและล้มตายเป็นจำนวนมาก ใครที่รอดออกมาได้ ก็นับว่าดวงดี หรือเป็นเพราะมีของดีคุ้มครองป้องกัน พระภิกษุเดินธุดงค์มาจากบางกอก มาตามลำพังรูปเดียว ค่ำไหนก็ปักกลดจำวัดที่นั่น ก่อนจำวัดก็สวดมนต์แผ่เมตตา นั่งภาวนาอยู่จนดึกดื่น ตื่นรู้อยู่ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์อยู่เป็นนิจ เมื่อถึงเวลานอนใกล้เที่ยงคืน ท่านจะนอนตะแคงขวาแบบสีหไสยาสน์ตามแบบอย่างพระพุทธองค์ โดยภาวนาอยู่ในใจอย่างต่อเนื่องว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ท่านภาวนาอยู่อย่างนี้จนหลับไปทุกคืน รุ่งเช้าก็จะออกบิณฑบาต เสร็จแล้วก็เดินทางต่อ หากมีชาวบ้านใส่บาตรให้ ท่านก็จะรับมาฉันพอประทังชีวิต วันไหนอยู่ในป่าดง ไม่มีชาวบ้านใส่บาตรให้ ท่านก็อดทน ดื่มแต่น้ำพอประทังชีวิต ท่านจาริกธุดงค์ท่องเที่ยวปฏิบัติธรรมอยู่ในเขตป่าดงพญาไฟเป็นเวลานาน จนวันหนึ่งมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีผู้คนปลูกบ้านปลูกเรือนอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ รอบๆหมู่บ้านเป็นป่าดงดิบอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ ท่านพิจารณาเห็นว่าเป็นที่ร่มรื่นสงบ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม จึงได้ปักกลดพักอยู่ในกระท่อมร้างห่างจากหมู่บ้านพอสมควร ซึ่งกระท่อมหลังนี้ไม่มีเจ้าของ ญาติโยมในหมู่บ้านบอกว่า ท่านสามารถพักปฏิบัติธรรมอยู่ได้ตลอดพรรษาเลยทีเดียว พระภิกษุจากเมืองบางกอกจึงตัดสินใจปักกลดอยู่ในกระท่อมร้างแห่งนั้นทันที ตอนกลางคืนก็ปฏิบัติธรรม เดินจงกรม สวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาตามลำพัง ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่าดง รุ่งเช้าก็ออกเดินรับอาหารบิณฑบาตในหมู่บ้าน ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอัธยาศัยดี ชอบทำบุญสุนทาน ใส่บาตรกันเป็นประจำส่วนใหญ่ ตอนกลางวันก็จะออกไปทำนาทำไร่ ตอนเย็นๆย่ำค่ำบางคนก็หิ้วน้ำปานะมาถวาย และรับฟังธรรมะด้วยความเคารพ เวลาผ่านไปหลายวัน อยู่มาวันหนึ่ง ชาวบ้านคนหนึ่งซึ่งเป็นแม่เฒ่า ก็มาบอกท่านว่า
ท่านเจ้าคะ โยมขอเตือนท่านด้วยความเป็นห่วง ท่านอย่าประมาทนะ ระวังตัวด้วย มีคนคิดร้ายท่านเจ้าค่ะ
ใครจะมาคิดร้ายอาตมาเหรอโยม คงไม่มีมั้ง เพราะอาตมาไม่ได้เบียดเบียนใครๆเลย
มีเจ้าค่ะ โยมได้ยินข่าวมา เขาเคยทำอย่างนี้มาหลายครั้งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนหรือพระ
เขาทำอะไรล่ะโยม
เขาปล่อยคุณไสยใส่เจ้าค่ะ ท่านระวังตัวนะ ในหมู่บ้านนี้มีคนชอบเล่นคุณไสยอยู่หลายคน ร้ายๆกันทั้งนั้น
เขาทำยังไงล่ะโยม
ก็ไม่รู้เจ้าค่ะ แต่คนที่ถูกคุณไสยมนต์ดำจะเจ็บป่วยโดยไม่รู้สาเหตุ หรือบางคนก็ถึงตายเลยก็มี อย่างเมื่อปีที่แล้วก็มีพระมาพักอยู่ที่หมู่บ้านนี้ แล้วก็ต้องมีอันเป็นไป จู่ๆท้องก็บวมเป่งไม่ยุบเลย เพราะถูกเสกของเข้าท้อง จนชาวบ้านต้องพาออกไปจากหมู่บ้าน ส่งให้ทางวัดในเมืองทำการช่วยเหลือ
ขอบใจที่เป็นห่วงอาตมา แต่อาตมายังไม่เคยเจออะไรอย่างที่โยมเล่านั้นเลย กลางคืนก็สงบดีมาก ไม่มีอะไรผิดสังเกตเลย โยมอย่าห่วงเลย
ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วเจ้าค่ะ ที่มาเตือนก็เพราะเป็นห่วงท่านนะเจ้าค่ะ
แล้วผู้เฒ่าก็เดินลาจากไป การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของท่าน ก็ทำให้ชาวบ้านเกิดศรัทธานับถือท่านมากขึ้นตามลำดับ และต่อมาก็พากันนิมนต์ว่าขอให้ท่านจำพรรษาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ไปนานๆ แต่ท่านก็ยังไม่รับปาก ท่านสอนให้ชาวบ้านรักษาศีลห้า สอนให้ชาวบ้านเจริญสติยึดมั่นในพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ มีชาวบ้านหลายคนมาขอของดีจากท่าน บ้างก็ขอสายสิญจน์บ้างก็ขอน้ำมนต์ หรือบ้างก็ขอคาถาอาคม แต่ท่านปฏิเสธโดยบอกว่า
อาตมาไม่มีสิ่งของที่โยมขอหรอก ในย่ามของอาตมามีแต่ของใช้ส่วนตัวที่จำเป็นสำหรับพระเท่านั้น ไม่มีเหรียญ ไม่มีคาถาอาคมใดๆ แต่ถ้าหากโยมอยากจะได้ อาตมาก็จะบอกให้ เป็นคาถาสำหรับภาวนา
นั่นคือพระพุทธคุณ ท่านบอกญาติโยมทุกๆคนอย่างนี้ ซึ่งชาวบ้านต่างพากันยกมือท่วมหัว อนุโมทนาสาธุในคำสอนของท่าน ซึ่งเป็นคำสอนของพระแท้ๆ อยู่มาวันหนึ่ง พระภิกษุสังเกตว่ามีชาวบ้านวัยกลางคนคนหนึ่ง ไม่เคยมาหาท่านเลย แต่วันนี้ติดตามชาวบ้านมาหาท่านด้วย โดยชายคนนั้นเมื่อมาถึงแล้วก็ไม่ยกมือไหว้ ไม่ทำความเคารพท่านเหมือนคนทั่วไป ได้แต่นั่งจ้องดูท่านด้วยสายตาที่คล้ายจะจ้องจับผิดและไม่ไว้ใจ สายตาของเขาไม่เป็นมิตรเลย ซึ่งท่านก็รู้แต่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ได้แต่แผ่เมตตาให้แก่เขา ชายคนนี้มาหาท่านวันแรก แล้วก็หายไป 2-3 วันก็มาอีกที มานั่งนิ่งๆ จ้องดูท่านคล้ายจะสำรวจตรวจตราค้นหาอะไรสักอย่าง เมื่อไม่พบก็กลับไป ครั้งที่สามเข้ามาอีก คราวนี้มาคนเดียว มาตามลำพัง ขณะที่ท่านกำลังเดินจงกรมอยู่ ชายแปลกหน้าเข้ามาหาท่านแล้วถามด้วยเสียงดุๆว่า
ท่านครับ ผมอยากจะคุยด้วยจะได้ไหม
ท่านนั่งลงแล้วเปิดโอกาสให้เอ่ยถาม
ผมเฝ้าดูท่านมาตั้งแต่เข้าพรรษาแล้ว จนกระทั่งกลางพรรษาวันนี้ อยากรู้ว่าท่านมีของดีอะไรคุ้มตัวเหรอ
เขาถามด้วยท่าทีสงสัย พระภิกษุแปลกใจเมื่อได้ยินคำถามของเขา ท่านยิ้มให้แล้วพูดบอกว่า
ไม่มีหรอกโยม อาตมาไม่มีของดี ไม่มีเครื่องรางของขลังใดๆเลย
พระห้อยคอล่ะ มีไหม
ไม่มีหรอกโยม
สายศีลล่ะ
ก็ไม่มี
คาถาอาคมล่ะ
ก็ไม่มีทั้งนั้นแหละ
ท่านตอบตามความจริง ชายกลางคนยิ่งมีท่าทีฉงนยิ่งขึ้น เขาถามอีกว่า
ไม่มีสักอย่างจริงๆเหรอ เป็นไปได้ยังไง
ไม่มีจริงๆโยม โยมสงสัยอะไรเหรอ
ที่ผมมานี่ ก็เพราะต้องการจะรู้ว่าท่านมีของดีอะไรคุ้มตัวอยู่ จึงอยู่รอดปลอดภัย ไม่ถูกอาถรรพ์รบกวน
หาฐานอะไรเหรอโยม
ผมเป็นคนเล่นของ มีอาจารย์เป็นหมอเขมร ผมเรียนวิชาเสกของปล่อยของได้สารพัด เช่นควายธนู เสกหนังเสกตะปูเข้าท้อง ยาสั่งยาเสน่ห์ ผีพราย ผีตายโหง ผมเรียกผมเสกให้ไปเข้าใครก็ได้ทั้งนั้น และแต่ละคนที่ผมทำของใส่ ก็มักจะมีอันเป็นไปตามที่ผมต้องการ
โอ้ โยมพูดจริงเหรอเนี่ย
ผมพูดจริง ว่าท่านมาอยู่ที่นี่ได้7 วัน ผมไม่ไว้ใจท่าน คิดว่าท่านเป็นพระปลอม เป็นพระหากิน เหมือนหลายๆรายที่ผมเคยเห็น ครั้งแรกผมปล่อยโหงพรายมารบกวนท่านตอนเที่ยงคืน แต่โหงพรายก็กลับไปอย่างไร้พิษสง ผมงงมาก ตามปกติโหงพรายของผมตัวนี้มีอิทธิฤทธิ์ร้ายมาก ใครก็ต้านไม่ได้ ท่านรู้ตัวหรือไม่ ตอนที่ผมส่งโหงพรายมาหาท่าน
เอ อาตมาไม่รู้ตัวเลยโยม ไม่รู้จริงๆ
แปลกแปลกมาก3 คืนต่อมา ผมก็ส่งควายธนูมาไล่ท่านอีก แต่ไม่ถึงอึดใจ ควายธนูของผมก็ย้อนกลับไป เขาหักปนปี้เหมือนถูกทุบทำลายด้วยไม้ขอนเหล็ก
อาตมาไม่รู้เลยโยม ไม่รู้จริงๆ
ครั้งสุดท้ายวันแรม15 ค่ำที่แล้วมา ผมเสกหนังควายอาคมแผ่นใหญ่ลอยมาทำร้ายท่าน แต่แล้วก็เหมือนเดิม หนังควายอาคมของผม ถูกเผาเปื่อยยุ่ยไหม้เกรียม ไม่เหลือชิ้นดี ผมจึงสงสัยมาก อาคมของผมที่เรียนมาจากอาจารย์หมอเขมรทำอะไรท่านไม่ได้เลย
เขาพูดด้วยท่าทีฉงนสนเท่ห์ไม่เข้าใจ และถามย้ำว่า
ท่านไม่มีของดีเลยจริงๆหรือครับ
ไม่มีจริงๆโยม อาตมาไม่นิยมของเช่นนั้นหรอก อาตมามีแต่พุทธคุณ ยึดมั่นในพุทธคุณเท่านั้น
อะไรนะ ท่านว่าอะไรครับ
อาตมามีแต่พุทธคุณ
มันเป็นยังไง บอกหน่อย บางทีอาจจะเป็นสิ่งนี้ก็ได้ ที่คุ้มครองป้องกันท่านอยู่
เป็นความเคารพศรัทธาอย่างสูงสุด พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ อาตมาภาวนาอย่างนี้เสมอๆ ทั้งกลางวันและกลางคืน
โอ้ แปลกมาก พระพุทธคุณของท่านมีพลังเหลือเกิน ท่านครับ ผมจะขอพิสูจน์อีกสักครั้ง ถึงอำนาจพระพุทธคุณของท่าน คืนนี้ตอน5 ทุ่ม ผมจะปล่อยของมาหาท่านนะครับ ท่านอย่าได้ท่องพุทธคุณของท่านนะ ผมอยากจะรู้ว่าถ้าไม่มีพุทธคุณ ไม่ท่องพุทธคุณ ของของผมจะมาหาท่านได้หรือไม่ ผมต้องการพิสูจน์ ไม่ทำอันตรายท่านถึงตายหรอก ท่านจะอนุญาตไหมครับ
พระภิกษุฟังแล้วก็เงียบไป คล้ายจะตัดสินใจ จากนั้นก็เอ่ยขึ้นว่า
ได้ ได้สิโยม
ชายคนนั้นยกมือไหว้ท่านเป็นครั้งแรก แล้วลุกเดินจากไปทันที และ5 ทุ่มคืนนั้น พระภิกษุก็เข้านอนแผ่เมตตาแด่สรรพสัตว์แต่ไม่ได้ท่องพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เช่นที่เคยทำเหมือนคืนก่อนๆ เวลาผ่านไปครู่เดียวเท่านั้นท่ามกลางความเงียบสงัด ท่านได้ยินเสียงของสัตว์บางชนิดกำลังเดินตะกายอยู่รอบๆกลด เสียงดังได้ยินชัดเจน ด้วยความแปลกใจ ท่านรีบลุกขึ้นนั่ง เพ่งมองออกไปในความมืดท่ามกลางแสงจันทร์ ท่านได้เห็นตะขาบตัวใหญ่มหึมาเท่าท่อนแขนตัวหนึ่งกำลังเลื้อยเอาหัวดุนหาทางเข้ามาในมุ้งกลดของท่านอย่างดุร้าย
ตะขาบ ตะขาบหนี
พระภิกษุอุทานอยู่ในใจอย่างตกใจเมื่อเห็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนั้น แล้วทันใดนั้นด้วยพลังสติที่เจริญมาอย่างยาวนาน พลันท่านก็ระลึกถึงพระพุทธคุณขึ้นมาโดยอัตโนมัติทันที ท่านภาวนาในใจทันทีว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เพียงแค่ท่านระลึกไม่ทันจะจบ ตะขาบไฟผีที่ดุร้ายตัวนั้น ก็มีอันผงะหงายหลังออกจากมุ้งกลดมันดิ้นพลัดพลาดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็หายวับไป พระภิกษุนั่งขัดสมาธิสวดมนต์อยู่ในกลด รุ่งเช้าขณะจะออกไปบิณฑบาตชายคนนั้นเดินเข้ามาอย่างรีบเร่ง ด้วยท่าทีนอบน้อม ผิดกับครั้งก่อน มาถึงก็ก้มลงกราบท่าน3 ครั้งบนพื้นดินกราบแล้วก็เงยหน้าขึ้นพูดบอกท่านด้วยเสียงสั่นเทาว่า
ผมกราบขอขมาอภัย ขออย่าให้เป็นเวรเป็นกรรม ผมผิดไปแล้ว สำนึกได้แล้ว มนต์ดำคุณไสยของผม สู้พุทธคุณของท่านไม่ได้จริงๆ ตอนนี้ทุกๆอย่างที่ผมปล่อยมาใส่ท่าน มันถูกทำลายหมดแล้วครับ ผมสำนึกผิดและขอขมาท่าน ผมจะเลิกเล่นคาถาอาคมคุณไสยอย่างนี้เด็ดขาด จะทำตามคำสอนของท่าน คือจะยึดมั่นในพุทธคุณ ตามคำสอนของท่านตลอดไปครับ
สาธุ สาธุ สาธุนะ
พระภิกษุกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เมตตา แล้วเดินมุ่งสู่หมู่บ้าน เพื่อบิณฑบาตโปรดสัตว์ทันที